สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ที่ว่าการอำเภอยะลานะคะ ห้องสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอยะลาค่ะ เราตัวแทนของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนได้เข้ามาถอดบทเรียนของขวัญใจพัฒนากรชุมชน แต่เผอิญค่ะ จังหวัดยะลาเราไม่มีขวัญใจพัฒนากรชุมชนดีเด่นนะคะ เราก็เลยได้มาถอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่มีผลงาน ปฏิบัติงานดีเด่น ในรอบปี สองห้าห้าสาม ของจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ก็คือ คุณตั้มนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงให้น้องตั้มแนะนำตัวเลยค่ะ เป็นใครมาจากไหน เชิญค่ะ
ผมครับสวัสดีครับ ผมชื่อยุทธการรัฐกิจวิจารณนครนะครับ เป็นพนักงานประสานงานประจำตำบลลำพญาครับ
วิธีการทำงานนะคะ มีการทำงานที่หลากหลาย เราจะเห็นน้องตั้ม เราจะรู้จักน้องตั้มด้วยอัตลักษณ์ของตัวเองที่มี มีรูปร่างที่เราเห็นได้เลยว่าคนนี้คือน้องตั้ม จะเป็นที่รู้จักของเพื่อนๆ แล้วก็หัวหน้างานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั่วๆไป แต่จะมีอะไรที่มัดใจของคนชายแดนภาคใต้ได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวถ้ายังไงก็ขอให้น้องเก่งได้เรียนถามข้อมูลกับทางน้องตั้มต่อไปเชิญค่ะ
ครับ ในส่วนของผมนะครับก็จากศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนยะลานะครับ ประเด็นที่ผมจะถามก็คือ ในฐานะที่เป็นข้าราชการผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้มีผลงานดีเด่นในรอบปีของจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้นะครับ มีหลักการทำงานหรือวิธีคิดอย่างไรในการทำงานบ้างครับ
ครับก็ ในการทำงานนะครับของพัฒนาชุมชนนะครับก็คือหนึ่งหนึ่งนะครับเรา จะต้องมีใจครับใจที่จะลงไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็คือ ตามที่เราเคยได้รับการฝึกอบรมมาได้มีการพูดคุยมา เราต้องให้เขาก่อนก่อนที่เราจะได้รับในสิ่งที่นั้นนะครับ แล้วก็ ปัจจัยในการทำงานของเราคือคือเราต้องลงไปด้วยใจ เราไม่ได้ลงไปด้วยหน้าที่อย่างเดียว แต่เราต้องมีใจลงไปให้กับชาวบ้านด้วยนะครับคือลงไปทำงานอย่างมีความตั้งใจต้องการลงไปช่วยเหลือเขาจริงๆครับ
แล้ว ในการดำเนินงานในพื้นที่เนี่ยครับ มีปัญหาอะไรในระยะแรกที่เราลงไปทำงานในพื้นที่เนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ แล้วก็ คุณตั้มมีแนวทางหรือว่าวิธีคิดที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างครับ
ครับปัญหานะครับการทำงานย่อมมีปัญหาทุกปัญหาแล้วครับแต่ปัญหาที่เจอมากับตัวเองก็คือการลงไปทำงานในพื้นที่ครั้งแรกเราจะไม่ได้รับการยอมรับจากทางผู้นำชุมชนทางชาวบ้านนะครับเนื่องจากเราเป็นคน เราเป็นใครเราเขาก็ยังไม่รู้จักนะเราก็ต้องลงไปแนะนำตนเองเข้าไปประสานงานเข้าไปพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ จากการทำงานของเราเราต้องลงไปทุกวันนะครับลงไปสัมผัสลงไปให้ไปคุยไปสร้างความสนิทสนมไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ กว่าจะถึงที่เขาจะยอมรับเราเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรแต่เราก็ต้องลงไปอย่างไม่ย่อท้อนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การทำงานที่มีปัญหา ในส่วนปัญหานะครับนอกจากที่เราจะไม่ได้รับการยอมรับในในระยะแรกแล้วนะครับเราก็ยังมี อุปสรรคอย่างมากมายในเรื่องของสถานการณ์นะครับในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการทำงานเราจะทำอย่างไรก็กลับมาคิดหนักอยู่เหมือนกันว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างคือในเรื่องของ สภาพ สถานการณ์นะครับ โดยรวมแล้วสถานการณ์เนี่ยถามว่าพัฒนากรทุกคนพัฒนากรกลัวไหม ก็ต้องบอกว่ากลัวใครไม่กลัวผมก็ไม่เชื่อนะครับแต่ในสิ่งที่กลัวนั้นเราจะต้อง ทำยังไงก็ได้ที่ลดความกลัวของเราไปนะครับเราจะต้องเราจะเห็นว่า ชาวบ้านเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมากกว่าเราแต่เขายังอยู่ได้ เราเป็นข้าราชการเราก็ต้องลงไปร่วมทำงานกับชาวบ้านนะครับก็เทคนิคในการที่เราจะลงไปอาจจะลงหนึ่งหนึ่งนะครับคือ ไปเวลาที่ไม่ไม่ซ้ำกันนะครับสอง ไปแล้วก็คือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับรอบๆชุมชนนะครับโดยเฉพาะ ระหว่างระหว่างระหว่างทางที่เราไปเนี่ยนะครับโดยตำบลที่ผมรับผิดชอบอยู่จะมี ทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมนะครับการทำงานของเราก็คือ เราจะไม่แบ่งว่าจะต้องเป็นไทยพุทธหรือไทยมุสลิมเราต้องให้ความสัมพันธ์เท่ากันหมดนะครับเป็นการสร้างความสัมพันธ์สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับแล้วสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาหาเราคือเมื่อเขาไว้ใจเราแล้วการทำงานของเราก็ดีขึ้นปัญหาในการเดินทางปัญหาในเรื่องของของ เอ่อ เหตุร้ายอะไรเนี่ยถ้าจะมีเกิดขึ้นเราก็จะได้รับการเตือนเป็นการล่วงหน้า
แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับ กระบวนการทำงานใน ภายใต้สถานการณ์ความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับ คิดว่าทุกวันนี้นะกระบวนการทำงานที่เราทำไปเนี่ย อยู่ในระดับไหนครับ แล้วก็ พอที่จะเป็นแนวทางให้กับข้าราชการหรือข้าราเพื่อนข้าราชการของเราเนี่ยครับได้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ ในส่วนของ พูดถึงในงานพัฒนาชุมชนนะครับที่ลงไปทำในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ มันก็ มีปัญหาอยู่บ้างแต่แต่ที่เราทำได้อยู่นี่คืออยู่ในระดับ จะบอกว่าดีที่สุดมันก็ไม่ใช่แต่คือดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเนื่องจากว่าเราได้รับการยอมรับ ได้รับการไว้วางใจจากชาวบ้านนะครับฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับชุมชนกับชาวบ้านความจริงใจนะครับถ้า เราไม่มีความจริงใจลงไปแบบว่า ทำสักพักแล้วก็นึกว่าเดี๋ยวเราต้องย้ายออกอะไรเงี้ย ผมก็ว่าคงจะไม่ได้ใจชาวบ้าน ฉะนั้นการทำงานที่ให้มีประสบผลสำเร็จและลดปัญหา ลดเหตุการณ์ ลด อะไรทุกๆอย่างและทำให้มันดีขึ้นเนี่ยก็คือ ความจริงใจที่เจ้าหน้าที่ของรัฐลงไปช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วน้องตั้มคิดว่ายังไงคะกับการที่พอเราได้มีการประชาสัมพันธ์งานตรงนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ
ก็จะทำสิ่งแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือ พี่ๆพัฒนากรทุกท่านนะครับ ก็จะมีการตื่นตัว มีการวางแผนงานว่าเราจะทำอะไร มีการวางแผนว่าเราจะต้องเดินยังไง กลุ่มอะไรจะต้องพัฒนาและพัฒนาไปในทางไหน อย่างอย่างของผมเนี่ยก็คือกลุ่มที่เราลงไปทำก็คืออยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านเหนือนะครับ ก็ มีกิจกรรมหลากหลายที่ลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเชิดชูเกียรติของกรมการพัฒนาชุมชนในเรื่องของโครงการอยู่ดีมีสุขนะครับ โครงการพนมนะครับ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็โครงโครงการผู้นำอชดีเด่น ซึ่งสาม สามโครงการที่เราได้บอกไปเนี่ยก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งมาทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะโครงการ หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ก็ เราจะทำงานกันเป็นทีมนะครับ โดยในพื้นที่ของเราเนี่ยจะมีทีมพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับตำบลนะครับ ก็ประกอบด้วยภาคีต่างๆ ก็คือปลัดอำเภอ สาธารณสุข สาธารณสุข สาธารณสุขนะครับ เกษตรตำบล พัฒนากร ครูกศนนะครับ แล้วก็ยังมีสมาชิกอบต.เข้าร่วมนะครับ จึงทำให้เกิดความหลากหลายในการช่วยเหลือ ครับผม
ค่ะ พอน้องตั้มพูดถึงคำว่าการทำงานกับทีมงาน และสนใจค่ะว่าแสดงว่าการทำทำงานแบบทีมงานที่มีทีมงานโดยเฉพาะการทำงานในสถานการณ์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างนี้ มีความสำคัญกับการขับเคลื่อนงานอย่างไรบ้างคะ
การทำงานเป็นทีมนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้หมู่บ้านนั้นประสบผลสำเร็จนะครับ ไม่ว่าหน่วยงานไหนถ้าทำแบบโดดเดี่ยวแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ประสบประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ ฉะนั้นการทำงานเป็นทีมก็เหมือนเป็นการบูรณาการของแต่ละหน่วยงานเข้ามาร่วมกันและมีเป้าหมายไปในทางเดียวกันในการพัฒนา
อะไรที่ ทำให้น้องตั้มเนี่ย ได้ถูกพิจารณาว่าเป็นข้าราชการดีเด่น โดยที่สบตเนี่ยพิจารณาด้วยการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการดีเด่นของปี
อืม
ห้าสาม คิดว่าเขาเขามองเห็นอะไรจากตัวเรา คิดว่าเรามีอะไรดีเขาถึงได้มองเห็นจุดนี้ได้อะค่ะ
ครับในในในความคิดส่วนตัวผมนะครับ ก็คือจากการทำงานที่ผ่านมาเรา ลงพื้นที่ตลอดการทำงานก็คือมีการทำงานอย่างต่อเนื่อง มีการสนับสนุนกลุ่ม มีการทำ ประโยชน์ให้กับชุมชน ก็คือเอาแผนชุมชนเนี่ยมาขับเคลื่อน จนณปัจจุบันนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของการมีน้ำดื่มน้ำใช้ได้จนหมดปัญหาตรงนี้ไปนะครับ
โอ้สิ่งสิ่งที่น้องตั้มคุยมาเนี่ย ทำให้เราเห็นกระบวนการพัฒนาของงานพัฒนาชุมชนอย่างชัดเจน เพราะว่าเรากำลังที่จะ บอกว่ากำลังที่จะบอกว่านี่ไงกระบวนการพัฒนาเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว สามารถคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาของเขาเองได้ เพราะจากที่เขาเห็นปัญหา
ครับ
เห็นปัญหาเองแล้วก็รู้เองว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วก็นำมาวิเคราะห์ ท้ายสุดก็หาทางออกร่วมกัน งานเนี่ยลงพื้นที่บ่อยไหมคะ
ก็
บ่อยแค่ไหนกับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอ่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยบ่อยแค่ไหน
เกือบทุกวัน
เกือบทุกวันเลยเหรอคะ
ครับบางทีเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดโอ้โห
ครับ
แล้วด้วยในสถานการณ์ที่อย่างนี้เราบอกด้วยเลยว่าการทำงานเหมือนกับที่น้องตั้มบอกต้องมีเทคนิค ต้องรู้ว่าจะเข้าเวลาไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ ด้วยสถานการณ์ของพัฒนากรในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้